ก่อนจะไปคุยกันวันนี้นะครับผมขอถามเพื่อนๆก่อนเลยนะฮะว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างถ้าสมมุติว่ามาตรฐานของราคาเกมเนี่ยจะถูกปรับขึ้นเป็น100 US ดอลลาร์หรือประมาณ 3,000 กลางๆครับคิดว่าแพงไปไหมมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับส่วนคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่ามุมมองสองฝั่งให้ฟังฮะสวัสดีครับเพื่อนๆว่ากันตามตรงเลยนะผมว่ามันก็คงไม่มีใครรู้สึกดีกับการขึ้นราคาสินค้าหรอกฮะยกเว้นว่าจะเป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์ตรงๆยังไงคนปกติเนี่ยเราก็ต้องอยากได้ของดีราคาถูกกันทั้งนั้นแหละครับเพียงแค่ในความเป็นจริงทุกวันนี้มันเป็นไปได้ยากขึ้นทุกทีนะฮะไม่ใช่แค่ราคาเกมที่แพงขึ้นนะครับแต่ราคาอุปกรณ์การเล่นเกมก็แพงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันไม่ต้องอื่นไกลเลยครับราคาคอมก่อนเลยอันนี้เดี๋ยวผมขอพูดตัวเลขก่อนนะยังไม่นับรวมเงินเฟ้อเพราะจะว่าไปแล้วรายได้คนเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นไวเหมือนเงินเฟ้ออยู่แล้วแหละผมเองยังจำได้เลยนะครับว่าตอนประมาณ15 ปีก่อนเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยผมเริ่มสนใจคอมประกอบใหม่ๆนะครับตอนนั้นงบ 30,000 กลางๆฮะคุณจะได้คอมที่ดีมากๆแล้วถ้าอยากเทพไปเลยนะครับ 60,000 เนี่ยคุณจะได้แบบแทบจะสุดตารางแล้วฮะการ์ดจอรุ่นใหญ่สุดช่วงนั้นนะครับก็คือ GeForce 8800 Ultra ราคาเปิดตัวที่830 US ดอลลาร์นะครับมาถึงตอนนี้ฮะรุ่นใหญ่สุดครับคืออันนี้ฮะ GeForce RTX 5090 นะครับตัวนี้ฮะราคาเปิดตัวมาที่ 2,000 US ดอลลาร์นะครับดีดเกินเท่าตัวนะและนี่แค่ราคาตั้งเฉยๆนะครับขายจริงๆเนี่ยเกินกว่านี้ไปอีกเยอะและเผลอๆอาจจะหาซื้อไม่ได้ด้วยซ้ำครับฝั่งคอนโซลก็ไม่แพ้กันเลยนะครับ PlayStation 3 เนี่ยเริ่มที่ราคา 499 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถือว่าแพงมากๆนะครับต่อมา PlayStation 4 และ 4 Pro เนี่ยเลยมีการลดราคาลงมาเหลือ 399 นะครับกลับมาในยุค Play 5 ฮะก็ยังไม่แย่เท่าไหร่ครับเพราะว่ากลับขึ้นมาที่ 499 อีกรอบแต่ว่า PlayStation 5 Pro นี่สิทำลายสถิติราคาใหม่นะครับโดดไปถึงระดับ 699 US ดอลลาร์ซึ่งถือว่าแพงมากสำหรับคอนโซลแต่ถ้าเทียบฝั่งคอมเนี่ยไอ้699 เนี่ยจัดว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าคอมเนี่ยสมัยก่อนฮะการ์ดจอเป็นอุปกรณ์ที่ราคาแพงเป็นหลักแต่ตอนนี้แพงทุกอย่างแล้วนะครับทั้ง CPU บอร์ด RAM แล้วก็ยังมีพวก accessory อื่นๆเพิ่มเติมแบบพวก cooling อะไรต่างๆที่จำเป็นต้องใช้กับพวก CPU รุ่นบนอีกนะครับคอมงบประมาณ 30,000 เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ดูเหมือนแบบคอมเริ่มต้นเฉยๆในขณะที่อยากจะได้เต็มๆเนี่ยนู่นเลยฮะหลักแสนครับกลับมาที่ราคาเกมบ้างนะครับผมขออ้างอิงตระกูล GTA เป็นหลักแล้วกันฮะเพราะผมถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่ใหญ่ที่สุดแห่งยุคแล้วก็เจนนั้นๆเลยนะครับภาคแรกที่ผมเล่นครับก็คือ Vice City ตามมาด้วย San Andreas 2 ภาคเนี่ยครับอยู่ที่49 US ดอลลาร์ส่วน GTA 4 แล้วก็ 5 เนี่ยขายที่ราคา 59 นับว่าขึ้นมาไม่มากเท่าไหร่เพราะว่ามันก็ห่างกันหลายปีเหมือนกันนะครับแต่ประเด็นที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ GTA 6 นี่แหละฮะเพราะว่าเราได้ยินข่าวมาเยอะมากนะครับว่ามันจะเป็นเกมที่วางขายด้วยราคา100 US ดอลลาร์นะครับแปลงเป็นเงินไทยตามอัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 3,400 บาทซึ่งถือเป็นการอัพราคาแบบก้าวกระโดดมากเหมือนกันนะครับเมื่อเทียบกับมาตรฐานของเกมอื่นๆที่ปัจจุบันนี้อยู่ที่69หรือประมาณ70 US ดอลลาร์แล้วกันเดี๋ยวเรามาหาสาเหตุกันหน่อยนะครับว่า100 US ดอลลาร์เนี่ยมาจากไหนนะครับไอตัวเลขนี้คือความต้องการของคนในอุตสาหกรรมเกมเลยฮะมีข้อมูลออกมาว่าค่ายเกมเนี่ยต้องการให้เกมตัว Standard Edition เริ่มต้นที่100 US ดอลลาร์กันแล้วนะครับทั้งหมดนี้ฮะเริ่มมาจากนักวิเคราะห์ตลาดที่ชื่อว่า Matthew Ball เขาพยายามนำเสนอว่าราคาของเกมเนี่ยมันแทบไม่ได้ขยับมานานมากๆแล้วนะครับ แต่มูลค่าของสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยมันกลับน้อยลงไปเรื่อยๆ ก็คือพยายามอธิบายเงินเฟ้อนะครับ เป็นแบบฝั่งไทยสมัยก่อนนะฮะอาหารตามสั่ง 30 บาท ปัจจุบันเนี้ยเมนูเดิมก็ขึ้นมาเป็น 50 บาทแล้ว ในขณะที่ราคาของเกมเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเป็นอัตราส่วนที่เหมาะสมตามเงินเฟ้อ หรือถ้าให้พูดง่ายๆกว่านั้นอีกก็คือ การที่เกมไม่ขึ้นราคาเนี่ยหมายความว่าเกมเนี่ยราคาถูกลงครับ และเขาเองครับก็ยังมีการเอาราคาเกมของ GTA เนี่ยมาเทียบเฉลี่ยกับฝั่งเงินเฟ้อด้วยนะครับ ซึ่งถ้าคุณดูจากกราฟนี้แล้วฮะเขาก็บอกว่าถ้า GTA 6 เนี่ยเริ่มขายที่ราคา 70 US ดอลลาร์ตามมาตรฐานของยุค ก็จะเท่ากับว่าเป็นเกมที่ราคาถูกที่สุดตั้งแต่ GTA ภาคแรกเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ 70 ตอนนี้มันมีค่าน้อยกว่า 60 ตอนที่ GTA 5 เปิดตัวด้วยซ้ำความหวังวงการเกมเลยก็คือการมาถึงของ GTA 6 เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของมาตรฐานใหม่ของราคา เหมือนช่วงไม่กี่ปีก่อนนี้นะครับที่เกมตระกูล 2K ทั้งหลายเนี่ยขยับมาตรฐานราคาวงการจาก 60 มาอยู่ที่ 70 US ดอลลาร์นะครับเพียงแค่การขยับจาก 60 ไป 70 เนี่ยมันต่างกันแค่ 10ไงมันก็เลยไม่ได้รู้สึกมาก แต่ว่าถ้าดันมาตรฐานจาก 70 ไปเป็น 100 เนี่ยผมถือว่ามันกระโดดมากๆ ดูจะหนักหน่วงเกินไปหน่อยครับเอาจริงผมก็เข้าใจอยู่นะว่า budget ในการพัฒนาของแต่ละเกมเนี่ยมันก็สูงขึ้นจริงๆ แล้วก็วนกลับไปเรื่องที่ผมว่าไปตอนแรกเลยนะครับว่าราคาอุปกรณ์คอมเนี่ยมันสูงขึ้น พวกผู้พัฒนาเกมทั้งหลายเนี่ยก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์เหมือนกันนะฮะค่าแรงคนทำงานเฉลี่ยเนี่ยมันก็ขึ้นตามเงินเฟ้อเช่นกัน เลยกลายเป็นว่าบริษัทเกมเนี่ยต้องแบกรับต้นทุนที่มากขึ้น แต่ราคาเกมเนี่ยมันขึ้นไม่ได้ เพราะว่าถ้าขึ้นเมื่อไหร่ยังไงก็โดนคนด่ายับยับแน่นอนทั้งหมดที่ผมพูดมาตรงนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ทางฝั่งค่ายเกมเนี่ยเขาพยายามทำให้การขึ้นราคาเนี่ยเป็นสิ่งที่ชอบธรรมแต่ถ้าเรามองแง่นะครับก็คือค่ายเกมพวกนี้เขาบอกไม่หมดหรอกครับราคาเกมสมัยนี้กับสมัยก่อนมันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากก็จริง แต่สมัยก่อนเนี่ยเกมมันไม่ได้มี Microtransaction มากมายขนาดนี้ฮะบางเกมสมัยนี้นะครับ skin เนี่ยปาไป 20 US ดอลลาร์แล้วนะครับและคือพวกนี้มันขายดีด้วยนะเพราะว่าเกมสมัยใหม่ครับเขาพยายามสร้าง hype ให้ผู้เล่นเนี่ยเสียเงินเพิ่มอยู่ตลอดเหมือนว่าเราเสียเงินซื้อเกมหลักแล้วเนี่ยก็ต้องเสียเงินเข้าไปดูโฆษณาหรือว่าการยุยงให้เสียเงินเพิ่มไปอีกนะครับโดยเฉพาะในเกมออนไลน์บางเกมเนี่ยที่พยายามสร้างระบบว่าถ้าผู้ใช้อยากสำเร็จก็ต้องเสียเงินเพิ่ม ไหนจะมี Battle Pass ไหนจะมี Early Access Season Pass Bundle อื่นๆอีกมากมายนะครับคือพูดแค่ราคาเกมหลังเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่แฟร์เสมอไปแล้วรายได้ของค่ายเกมบางค่ายทุกวันนี้เอาจริงมันอาจจะไม่ได้มาจากตัวเกมแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามันมาจากตัว Microtransaction ที่เขาไม่ได้เอามานำเสนอด้วยนี่แหละฮะอย่าง GTA 5 เองนะครับคือเขาขาย Shark Card ไปเยอะมากๆนะครับภายในปีนึงเนี่ยรายได้เข้าบริษัท 800 กว่าล้านแค่ไอการขายบัตรเติมเงินตรงนี้เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าค่ายเกมจะบอกว่าขายราคา 70 เหมือนเดิมเนี่ยทำให้อยู่ไม่ได้ไม่พอต้นทุนอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับปัจจุบันนี้ GTA 5 กำไรไปแล้วไม่รู้กี่เท่าเมื่อเทียบต้นทุนตั้งต้นนะครับและคิดว่า GTA 6 เนี่ยจะไม่มีโมเดลการขาย Microtransaction แบบเดียวกันเหรอฮะผมว่าเป็นไปไม่ได้นะครับคือต่อให้ GTA 5 เป็นเกมฟรีเนี่ยแล้วเอารายได้ออนไลน์มานับอย่างเดียวเนี่ยผมว่า Rockstar หรือว่า Take-Two เนี่ยยังรวยเละเลยด้วยซ้ำนะครับมันก็เลยทำให้ผมคิดว่าการที่ค่ายเกมจะขึ้นราคาเนี่ยมันมีอยู่เหตุผลเดียวนะครับก็คือต้องการกำไรมากขึ้นซึ่งก็ถือเป็นเรื่องปกติสำหรับธุรกิจอยู่แล้วแหละฮะ และถ้าถามผมต่อครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่ GTA 6 เนี่ยจะเปิดราคามา 100 US ดอลลาร์ตามข่าวลือ ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นไปได้นะครับ หรืออย่างน้อยก็อาจจะขึ้นไปที่ 80 US ดอลลาร์ก็ได้ เพราะว่าดูจากประวัติของค่าย Take-Two Interactive ซึ่งเป็นเจ้าของ Rockstar Games แล้วเนี่ยฮะเขาเนี่ยเป็นคนนำร่องเรื่องการขึ้นราคาอยู่แล้วนะฮะ อย่างรอบล่าสุดฮะก็มีการดันราคาเกม NBA 2K21 ขึ้นมาเป็น 70 US ดอลลาร์เหมือนเซ็ตมาตรฐานใหม่เลย เสร็จแล้วค่ายอื่นเนี่ยก็ตามมาหลังจากนั้นนะครับ บวกกับตอนนี้เราเห็นผู้พัฒนาเกมค่ายอื่นๆ ออกมาเขียนข้อความเกริ่นๆแนวบ่นเหมือนกันว่า ทุกวันนี้ต้นทุนมันสูงมากๆ อย่างเช่นจากค่าย Capcom ที่บอกว่าค่าพัฒนาตอนนี้มันสูงกว่ายุค Famicom เป็นร้อยเท่า หรือจะมาแบบตรงๆ อย่าง Director ของเกม Baldur's Gate 3 เลยนะครับ ที่บอกว่าทุกเกมเนี่ยควรขึ้นราคา เพียงแค่กำลังรอให้ GTA 6 เปิดก่อนเท่านั้นเอง แต่ตามความคิดเห็นผมนะ ผมมองว่ามันแล้วแต่เกมไปเลยนะครับ อย่าง Director ของ Baldur's Gate 3 เนี่ยเขาพูดมันก็คงไม่มีใครโกรธนะ เพราะว่าเกมของเขาเนี่ยมันดีตั้งแต่แรก แล้วมันไม่มี Microtransaction อะไรเพิ่มเติมนะครับ และอีกอย่างฮะในเกมเนี่ยมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะ อย่างทุกวันนี้ก็ยังมีคนเล่นเกมนี้กันอยู่เลยนะครับ บางคนเนี่ยเล่นกันหลายร้อยเป็นพันชั่วโมง เกมระดับนี้ต่อให้จ่าย 3,000 ผมว่ามันก็ยังคงคุ้มอยู่ เพราะว่ามันสามารถเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตให้ใครหลายคนได้เลยนะครับ ส่วน GTA 6 นะครับ ถ้าโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยมันอลังการสมกับที่รอคอยจริงๆ ชั่วโมงการเล่นเป็นร้อยเป็นพันชั่วโมงที่อัดแน่นด้วยคุณภาพเนี่ย อันนี้คนก็คงไม่บ่นกันมากเท่าไหร่นะครับ ส่วนโหมดออนไลน์เนี่ย ถ้าอยากจะเน้นให้คนเติมก็เปิดเป็นฟรี หรือไม่ก็ขายถูกๆ แล้วก็ไม่ต้องมีโหมดเนื้อเรื่อง อันนี้ผมว่าก็ดูแฟร์เหมือนกันครับ กลับกันนะครับ ถ้าเป็นเกมที่โปรโมทเป็นระดับ Triple A แต่ดันมีบั๊กกระจุยกระจาย เอาระบบเกมเดิมมาครอบทับธีมใหม่ๆ อย่างเช่นของพวกค่าย U เนี่ย หรือจะยังมาเน้นขายนู่นนี่ยิบย่อยเอาตัวเกมหลักไว้ดักให้คนจ่ายเงินเพิ่มอย่างเช่นค่าย E แบบนี้ครับ และพวกเกมอื่นๆที่แบบเน้นขาย skin เนี่ย พวกนี้หวังไปเถอะนะครับว่าคนจะยอมจ่าย 100 US ดอลลาร์นะครับ ทุกวันนี้ให้จ่าย 70 กับคุณภาพพวกนี้คนยังไม่อยากจะซื้อกันเลยนะครับ ผมจึงคิดว่าเกมจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะมีราคามาตรฐานหรือว่าราคากลางสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมติว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาให้ลูกค้าเนี่ยมันคุ้มกับราคาที่เขาตั้ง และฝั่งลูกค้าเนี่ยเห็นว่าราคาที่เขาจ่ายเนี่ยมันคุ้มกับสิ่งที่ค่ายเกมตั้งออกมา ยังไงเดี๋ยวเขาก็ปากต่อปากให้มาซื้อกันเองนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันตั้งมาแพงเกินก็ไม่แปลกที่จะโดนด่าหรือว่าไม่มีคนซื้อครับ ในขณะที่ถ้ามีราคากลาง สมมุติว่าทุกเกม Triple A เนี่ยขายที่ 70 ทั้งหมด ก็แปลว่าเกมที่คุณภาพเกินราคาและไม่มี Microtransaction เนี่ยจะมาขายราคาเดียวของเกมจากค่ายที่หิวเงินทำออกมาส่งๆบั๊กกระจุยกระจาย แล้วไปเน้นขาย Microtransaction ต่อ นี่แหละครับ ตรงนี้แหละผมถึงคิดว่าราคามันถึงควรจะอ้างอิงตามคุณภาพ ไม่ใช่เอาตัวเลขกลางมาตรฐานของยุคมาอ้าง ซึ่งถ้า GTA 6 เนี่ยจะขายราคา 100 US ดอลลาร์จริงๆ และคุณภาพมันเป็นไปตามราคาเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพียงแค่บริษัทเนี่ยอาจจะต้องกลับไปคิดให้ดีนะว่าถ้าเปิดราคามาสูงขนาดนี้มันจะทำให้เกมขายยากเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าต่อให้ 100 และเกมมันดีมากๆเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะสามารถซื้อมาเล่นได้อยู่ดีนะครับ ทางบริษัทต้องวิเคราะห์ตลาดเพิ่มเติมนะครับว่าขายแพงแต่ขายได้น้อย หรือว่าขายถูกลงมาหน่อย เช่นแบบ 80 แต่ขายได้เยอะกว่าเนี่ยอันไหนจะเป็นผลดีต่อกำไรรวมมากกว่ากัน ส่วนค่ายอื่นๆนะครับถ้าจะกล้าขึ้นราคาตาม GTA เนี่ยก็ควรจะมั่นใจก่อนนะว่าของที่ตัวเองเอามานำเสนอเนี่ยมันมีมูลค่าตามนั้นจริง ๆ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเจ๊งกันยกใหญ่ อย่างทุกวันนี้ผมว่าคุณภาพบางเกมเนี่ย70 ดอลลาร์ยังแพงเกินเลยด้วยซ้ำครับ